สวัสดีครับ มีเรื่องเล่านะครับ มีผู้โดยสารท่านหนึ่งนะครับ โบกรถแท็กซี่ของผมนะครับ จาก บี ที เอส จตุจักรนะครับ เขาจะไปหลักสี่นะครับ แต่ว่าเขาน่ะ พูดไม่ค่อยชัด คือเขาพูดอย่างนี้มาโดยกำเนิด คนจมูก จมูกหัก ภาษาอีสานเรียกคนดังแมบนะครับ คนดังแมบ จมูกแมบแมบ พูดไม่ชัดครับ เขาจะไปหลักสี่ พอเขาขึ้นมาเขาก็บอกว่า พี่ ไป เขาทักทายผมเป็นเป็นภาษาอีสานเลย เขาคงมองหน้าผมก็ลาวๆอยู่แล้วคงจะรู้รู้กันนะครับ ลูกพี่ ไป ไปหลักสี่ พ้นว่าว่าไปหลักสี่อย่างสี่เลยครับ ฮะ ไปไสก็ ไปไหนนะ ผมก็ว่าอย่างนี้นะครับ ไปหลักสี่ หลักสี่บ่ แมนหลักสี่ โอ้ย เจ้าเว้าบ่ชัดเด้เนี่ย เจ้าเว้าซาซาเบิ่ง หลักสี่ ก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ ลักอีลักอีลักสี่ลักสี่อะไรอย่างนี้ ผมอาจจะแสดงไม่เหมือนเขาครับ ก็เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับผม